วลีต่อไปเนาะเป็นวลีคำว่ากรูกับครูเนี่ยต่างกันต่างกันยังไง ครูเนี่ยนะคะเวลาที่เรา เข้าไปหาหรือเรามีอะไรที่เราจะต้องเข้าพบครูเนี่ยครูจะมีแต่ศีลกับพรที่ให้กับเราการถวายขันครูให้ครูเพื่อเราจะนำกลับไปบูชาครูที่หิ้งของครูเนี่ย ทุกสิ่งอย่างกายวาจาใจทุกสิ่งอย่างต้องพร้อมแล้วก็อยู่ในศีลอยู่ในธรรมครูก็จะมอบความเป็นสิริมงคลให้ครูรักษาคำว่าครูรักษานี่ครอบคลุมยิ่งกว่าเอ่อ วลีใดๆในจักรวาลเลยนะคะแต่คำว่ากรูคำที่กรูให้กับครูคืออะไร จงมารับกับพ่อมารับกับแม่มารับกับปู่มารับกับย่าสารพัดที่ครูจะยกแม่น้ำทั้งห้ามาพูดต้องรับมีองค์ถ้าไม่รับองค์จะดลจิตดลใจให้เราไม่สบายครอบครัวอยู่เย็นไม่เป็นสุข หน้าที่การงานทุกสิ่งอย่างมีปัญหาหมดเลยอ่ะเทวดาจะแกล้งคนเหรอฮะเทวดาเนี่ยอยู่เบื้องบนไม่ได้รับรู้อะไรเลยอ่ะแต่มันอยู่ที่ปากนี่แหละปากอะไรปากของอีพวกกรูในรูทั้งหลายเนี่ยสรรหาถ่ายทอดซึ่งกันและกันหลายปีผ่านก็ไม่เคยเปลี่ยนนะมีองค์นั่งทำอะไรเทวดาไม่ได้ลงมาเพื่อใบ้หวยนะแล้วเทวดาเบื้องบนเนี่ยลงมาเพื่ออะไรเพื่อมาจับคนเป็นรับขันหรอแล้วเทวดาที่อยู่เบื้องบนลงมาทำอะไร ผัวมีเมียน้อย ผู้ชายติดผู้หญิงผู้หญิงติดผู้ชายตามล่าตามหาตามโอ้ยผูกมัดดวงสังขารกันไม่จบไม่สิ้นเลยเนี่ยเนี่ยหรอคือหน้าที่ของเทวดาเทวดาสำหรับแม่พระเพิงเนี่ยนะคะคือการลงมาเพื่อขัดเกลา คนให้เป็นมนุษย์ค่ะแล้วก็ขัดเกลากมลสันดานของคนที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยให้กระทำความดีก้าวไปในสถานที่ดีๆแนะนำสิ่งที่เป็นแสงสว่างกับชีวิต แต่อย่าไปหลงเชื่อกับคำว่ากรูกรูที่ครอบทุกสิ่งอย่างเลยอะคะทุกอย่างขีดเส้นหมดเลยการจะมีเทวดาแล้วต้องโดนเทวดากลั่นแกล้งโดนเทวดานู่นนี่นั่นไม่สบายเดินไม่ได้ต้องรับขันเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะตาบอดเดี๋ยวจะอุ้ยมีพยานอันตรายมีเคราะห์กรรมอุบัติเหตุต่างๆนานาเกิดขึ้นถ้าไม่รับขัน แปลกนะแปลกนะคำของครูกับคำของกรูเนี่ย ผิดกันเลยค่ะมิฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะอยู่ที่วิจารณญาณส่วนบุคคลค่ะแต่สำหรับแม่พระเพิงไม่เคยฟังคำของกรูทั่วไทยค่ะเพราะถือว่าคำของกรูทั่วไทยเนี่ย ฟังแล้วมันแสลงหูอ่ะแล้วมันจะเจ็บจี๊ดเจ็บจิตขึ้นมาทันทีเลยเพราะเป็นคนที่เคารพและก็รักในพระเจ้าถือว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดเลยค่ะมิฉะนั้นการที่เราจะไปหาใครไปศรัทธาใครสักคนหนึ่งอย่างที่เคยบอกในทุกๆคลิปว่าอย่ายึดติดกับตัวบุคคลเทวดาอยู่ใกล้เราแค่เอื้อมค่ะแต่อย่าเอื้อมมือไปหยิบขันมาครอบลงหัวนะคะนั่นแหละค่ะคือเขาเรียกว่า การชักนำพาความงมงายความงมโขงที่เรามีต่อพระเจ้าสู่ สู่อะไร สู่หัวของเราเองมิฉะนั้นจำไว้นะคะรักษาสามสิบสองสิ่งในร่างกายของเราให้ปราศจากคำว่าหลอกลวงรีดไถจากบุคคลที่อยู่เบื้องหน้าเราที่เราแสวงหาไปหาเขาเรา ยึดติดกับตัวบุคคลเนี่ยระวังนะคะรักษาไว้ให้ดีสามสิบสองสิ่งในร่างกายของเราเปรียบเสมือนกับพระเจ้าประทานค่ะประทานอะไรมาให้ความเป็นสิริความเป็นมงคลกับชีวิตเคารพพระเจ้า เคารพสิ่งที่พระเจ้าให้วันละนิดศรัทธาเราแจ่มใสแน่นอนเลยค่ะถ้าปราศจากคำว่ามีเทวดาแล้วรับขันสวัสดีค่ะ